ชื่อเด็กชายวรภาส มลิวรรณ์ วันนี้จะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่หนึ่ง หน้าที่แปดถึงสิบ อ่านเพิ่มเสริมความรู้ ควายหงานกับผักหวานป่า นาข้าวกลางหุบเขาหลังฤดูเก็บเกี่ยว ดูขมุกขมอม เป็นเพราะชาวนาจุดไฟเผาซังข้าวเหนียว เพื่อใช้เป็นปุ๋ยในฤดูทำนาฝนหน้า แต่ก็ยังพอมีต้นผักต้นหญ้าที่อาศัยหมอกและน้ำค้างหน้าหนาว ได้แตกใบเติบโตเป็นสีเขียวสารพัดเขียว ตัดกับเถ้าถ่านสีดำดูแล้วก็สวยดี เมื่ออาทิตย์ก่อนและอ่อนเด็กน้อยชาวนาจูงควายหงานเขายาวโง้งมาลงลำน้ำเมือง มันเดินส่ายมันเดินมันเดินส่ายย้ายส่ายขวาไปเตะเอาก้อนหินก้อนโตกลิ้งไปทับตอต้นผักหวานป่าเสียมิดตีดินเลย ต้นผักหวานป่าที่ไม่เกรียมก็จนปัญหา จะผลักจะดันหินก้อนนั้นให้พ้นไปจากต้นจากตัวเองได้ ต้นผักหวานป่าเศร้าใจที่ผักหญ้าอื่นๆสนุกสนาน เพราะได้แตกใบอ่อน บางต้นก็โตเกือบเต็มที่อย่างอย่างต้นตำลึง และต้นมะเขือเทศ กลางวันก็ร้อนระอุเพราะลมไม่สามารถแทรกผ่านก้อนหินเข้ามา กลางคืนก็มืดไม่เห็นฟ้าเห็นดาว หมอกบาง น้ำค้างเย็น ก็ไม่เคยตกถึงท้อง ผักหวานป่าพยายามขยับตัวไปมา วันต่อมา ละอ่อนชาวนาจูงเจ้าควายหงานตัวเดิม มาลงลำน้ำเหมืองอีกครั้ง แล้วมันก็เซ่อซ่าเตะก้อนหินทับตอต้นผักหวานป่ากระเด็นไปตกลำน้ำเหมือง เสียงดังจ๋อมใหญ่ๆ ต้นผักหวานป่าโล่งอก คิดอยู่ในใจว่า อย่างน้อยเจ้าควายหงานตัวนี้ก็ยังพอมีดีอยู่บ้างหรอก น้ำค้างเย็นๆ ลมอ่อนๆ และแดดอุ่นๆ ช่วยให้ต้นผักหวานป่าโตวันโตคืน ใบอ่อนๆของมันเป็นสีเขียว วาววับจัดเป็นพุ่มสวยงาม ใครผ่านไปผ่านมาก็ออกปากชม โดยเฉพาะละอ่อนชาวนาคนนั้นทุกๆ เย็นหลังจากลงเล่นน้ำในลำน้ำเหมืองเสร็จแล้ว ก็จะแวะเวียนมาลูบมาคลำ เร่งให้ผักหวานป่าแตกใบเยอะๆ ให้พอแกงกับปลาแห้งได้สักหม้อ ต้นผักหวานภูมิใจ และมีความสุขเงียบและมีความสุขเงียบๆ ที่ยังพอมีประโยชน์ให้ผู้คนเหลือบเหลือบแลได้บ้าง สองวันต่อมา ละอ่อนชาวนาก็จูงเจ้าควายหงานตัวดีมา ก่อนจะลงอาบน้ำ เด็กน้อยบอกกับผักหวานป่าเบาๆ ว่า เย็นนี้ขอเย็นนี้จะขอเก็บใบอ่อนๆ กลับไปแกงกินนะ ผักหวานป่าก็เตรียมตัวเตรียมใจเต็มที่ เด็กน้อยดำผุดดำว่ายในลำน้ำเหมืองอย่างสนุกสนาน เจ้าควายหงานเขางงก็เล็มหญ้าอ่อนกินอย่างสนุกสนานใกล้ต้นผักหวานป่าเข้ามาทุกทุกที แล้วมันก็หยุดกึ่งเบิ่งตากลมโตมองต้นผักหวานป่าอย่างประหลาดใจ ผักหวานป่าใจหายวาบ ภาวนาให้เจ้าควายหงานเลิกสนใจหันไปทางอื่น บางทีมันจะอิ่มแล้วกระมังไปไป ผักหวานป่าตะโกนไล่ ผักหวานป่าตะโกนไล่เจ้าควายหงาน คงไม่ได้ยินหรอก มันเริ่มเดินทื่อเข้ามา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ต้นผักหวานป่าร้องขอความช่วยเหลือ จังหวะนั้นละอ่อนชาวนาหันมาเห็นพอดี เจ้าควายหงานตัวยุ่งกำลังรี่เข้ามารี่เข้าหาต้นผักหวานป่า เขาตวาดให้มันหยุด เจ้าควายหงานไม่มีไม่ฟังเสียงมันมาถึงต้น ผักหวานป่าแล้วตะกรามกินใบอ่อนๆของต้นผักหวานป่าทันทีกินเอากินเอา กว่าเด็กน้อยชาวนาจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากลำน้ำเหมือง แล้วลากเจ้าควายหงานตัวดีออกไป ต้นผักหวานป่าผู้น่าสงสารก็ไม่เหลือใบเลยสักใบเดียว ละอ่อนชาวนาจูงควายหงานกลับบ้านพลางตำหนิความตะกละของมันไปตลอดทาง แดดอ่อนตะวันกำลังจะตกดิน ลมภูเขาพัดมาเบาๆ ต้นผักหวานป่าถอนหงายถอนหายใจเฮือกใหญ่ คิดไว้ว่าคืนนี้ดาวออกมาเต็มท้องฟ้าเมื่อไหร่จะตัดสินใจดูอีกสักครั้งว่าพรุ่งนี้เช้าจะแตกใบใหม่หรือจะเป็นต้นผักหวานป่าใบโกร๋นต่อไปดี ขอบคุณครับ